สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีรีวิวของเล่นจากเซ็ต Playmobil มาฝากเพื่อนๆแล้วก็น้องๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่มีเจ้าตัวละครผู้หญิงกำลังยืนตกใจอยู่กับกองอะไรเนี่ย มันคือกองขยะหรือมันคือกองเฟอร์นิเจอร์อะไรเต็มไปหมดเลย ซึ่งวันนี้เราก็จะเอากองเหล่านี้นะคะ มาทำเป็นห้อง ห้องนั่งเล่นนั่นเอง ทำให้มันดูสวยขึ้นมาอีกครั้งนึงนะคะ ดูสิ มันกลายเป็นกองเหมือนกองขยะอะไรไม่รู้ มารุมมาสุมเต็มไปหมดเลยนะ วางดูไม่เป็นที่ไม่เป็นเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ง่ายๆเราก็แค่จะมาจัดห้องนั่งเล่นในสไตล์ที่ ที่พี่ว่า เอ้ย จัดอย่างเงี้ยมันน่าจะสวยดีอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะวางแบบไหนดีเนาะ อืม นี่ก็มีของเยอะแยะมากมาย เราต้องมาดูในกองกันก่อนเนาะ นี่ว่าว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งโต๊ะมีทั้งโซฟา ดูสิ คุณแม่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวจะจัดการทำบ้านให้กลายเป็นห้องนั่งเล่นที่น่าอยู่ได้อีกครั้งหนึ่ง นี่ดอกไม้แต่กันโอ้ยเป็นดอกกุหลาบที่สวยงามมากเลย สวยดี อันนี้ก็เช่นกันนะคะ สีชมพู เอ้ยมันคนละดอกกันด้วยอ่ะ มันมีทั้งแบบกุหลาบแล้วก็เป็นอีกดอกนึง นี่เป็นโคมไฟ อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย <laughs> ในกองนี้มีมีลูกนะคะ มีเด็กเล็กเด็กน้อย น้องกำลัง นอนซ่อนอยู่ในกองนั่นเอง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาน้องไปวางไว้กับแม่ก่อนละกันเนาะ ดูสิ ล้มทับเด็ก <laughs> อันนี้เป็นพรมแน่เลยใช่ไหม น่าจะใช่ ดูแบบเนียนดีนะคะ เหมือนอะไรเหมือนกำมะหยี่เลยอะไรสักอย่าง แล้วก็ อันนี้เป็นตู้ปลา แล้วก็มี เป็นชั้นวาง หลายแบบด้วยกันเลยนะ เราก็ต้องมาประกอบให้มันดูดีก่อน ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็วางประกบกันไว้นี่สามารถเปิดได้ด้วย ไว้วางของเก็บตู้ทรงตู้เซฟหรือเก็บสมบัติอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ หรือจะวางเรียงกันแบบนี้ก็ทำได้นะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นทีวี เปิดดูรายการอะไรไม่รู้ว่าไพเรตหรือเปล่า โจรสลัดชัดๆเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็นโจรสลัดเวอร์ชัน Playmobil ก็สามารถวางไว้บนชั้นอันนี้ เดี๋ยวเราขอแป๊บนึง เอ๊ะจะจัดยังไงดีนะให้ห้องมันดูเป็นห้องนั่งเล่นที่แบบน่าอยู่อย่างเงี้ยมากขึ้น มีต้นกระบองเพชร แล้วก็มีพรมด้วยดูสิ นี่นะคะ เป็นรูป น่าจะเป็นรูป รูปวาดหรือรูปอะไรสักอย่างในการเอาไว้ประดับห้อง อันนี้อะไรอะลำโพงเหรอ เหมือนเครื่องเสียงสเตอริโออะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจนะ แล้วก็นำมาประดับดอกไม้ วางเป็นพรมไว้ มีเก้าองเก้าอี้ มีโต๊ะเล็กๆ นี่ ขนาดกระถางต้นไม้เราก็ต้องมาเสียบ เสียบต้นไม้ให้ดู ดูดีขึ้นมานะจ๊ะ อืม ก็ดูเป็นแบบมีสีสันขึ้นมา ดูสิ ใกล้ความเป็นจริงทุกทีแล้ว มีแก้วไวน์ด้วยวางไว้ตรงไหนดีล่ะ แก้วน้ำเนี่ย เอาไว้บนโต๊ะนี้ก็ได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นลำโพงอีกอันหนึ่งหรือเปล่า ใช่แน่เลย อืม เหมือนเป็นวิดีโอหรือเป็นแฟ้มนะ อันนี้เป็นแฟ้มมากกว่าเนาะ วิดีโอคง <laughs> คงจะล้าสมัยไปแล้ว มีเครื่อง เครื่องเสียง อ๋อ อันนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง ต้องเป็นห้องนั่งเล่นที่มีอุปกรณ์ครบวงจรเลยทีเดียว เฮ้ยชอบตรงที่มันมีดอกไม้เยอะดี แล้วก็สีสันมันดูแบบ ดูมีสีสันน่า ดูมีชีวิตชีวามากๆเลยนะคะ นี่มีเบาะด้วย ก็มีแฟ้มเยอะมาก อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตอนแรกเนี่ยเราก็มีกองเฟอร์นิเจอร์ที่แบบเฮ้ยมันมันสุ่มตัวกันจนดูเหมือนรกเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ จนตอนนี้เรามีห้องนั่งเล่นที่เป็นรูปเป็นร่าง ดูสวยงามน่ารักมากๆ ก็ถือว่าเราช่วยคุณแม่คนนี้ในการจัดบ้านในเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว คุณแม่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ คุณแม่ก็นอนสบายใจเฉิบเนาะ อยู่กับคุณลูกได้เลย นี่ข้อดีของการเล่นเซต Playmobil เนี่ย ก็คือการที่ว่าเราจะจัดอะไรก็ได้ตามที่แบบใจเราต้องการเลยเนาะ เอาพรมไปวางตรงไหนก็ได้ เอาต้นไม้ไปวางตรงไหนก็ได้ ดูสิ เท่านี้เราก็มีห้องนั่งเล่นที่แบบสุดแสนจะดูสบายน่าอยู่สุดๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลย เจ๋งที่สุด สำหรับวันนี้นะคะ รีวิวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel เพื่อที่น้องๆเพื่อนๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรก แล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะ มาพบกับพวกเราได้ใหม่ในการรีวิวของเล่นสุดแสนจะเจ๋ง แล้วก็น่ารักน่ารักเยอะแยะมากมายเลย ในตอนหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ